ดีค่ะ วันนี้ออกนอกพื้นที่อีกแล้วนะคะ
อันนี้มันจะจากตรงนี้นะ แล้วตรงนี้นี่ นี่เห็นไหมเสา มันจะเป็นเสา รั้วรั้วลวดหนามนะ
อ่า
มานี่แล้วก็เลยไปโน่นของเขามันจะเป็น ไปสุดโน่นสุดกองเลย
สุดคลองเลย
สุดมันจะเป็นสามโฉนดหน้าสิบหก
อ่า
ร้อยตารางวาร้อยตารางวาแล้วก็เจ็ดสิบเก้าตารางวา คือที่เขาถมแล้วนะ
อืม
คือเอารถ พังออก ก่อนขั้นแรก
อืม
มาดูนี่
แปลงด้านหน้านั่นไม่ใช่ของเขาใช่ไหม
ไหน
ข้างหน้าน่ะ
ไม่ใช่ มันเป็นที่จัดสรรของคนอื่นสมมติเรามาทำตรงนี้แล้วด้านหน้าก็จะขายให้เรา
<laughs>
นี่นี่ลองลองมาดูความสูงดิ
ฉัน ฝั่งนู้นเป็นน้ำนะ
แต่ก่อนเขาถมเท่าถนนนั่นแหละเราต้องถมขึ้นอีกนิดนึง
ก็ไม่ถมยกเอา
อืมอืมไม่ต้องถมเพราะว่าธรรมดาเนี่ย
คลองมันเห็นแล้วนี่
อันนี้เขาไปทำเป็นจัดสรรเก่านะเอาแบบนี้ก็ใช่
<laughs> เขาบอกว่าแถมบ้านหลังนึงนะคะ อ่า นี่ด้านใน แล้วเราก็กำลังจะออกพง พงไป ปึ๊บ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 
สมมติเอารถไถมาเฮ็ดได้บ่เนี่ย
ได้ ตรงนี้เป็นคลอง นั่นน่ะ เป็นคลอง แต่ว่าดินจะหลวมหรือเปล่า เอ้ย นึกว่าเห็ดปวก ต้องวางแผนกั้นคูเรียบร้อย
อันนี้ต้อง กั้นอืม อ๋อ
นี่นะคะ เทคนิคการหาที่ดินเราต้องเจอป้ายแบบนี้นะคะ ถึงจะได้ถูกนะ
อ๋อ
โอเค แปลว่า ข้างนอกเนี่ย ข้างนอกเนี่ยมันยัง มันเป็นไอ้นั่น ข้างนอกนี้มันเป็นป่า มันเป็นต้นไม้ขึ้นเนาะ แต่ข้างในมันก็ยัง ยังโล่งอยู่ ก็คือว่ามันยังมีต้น หญ้าต้นเล็กๆอะค่ะ ก็ทำง่ายอยู่ ทำยากเฉพาะตัวรอบ รอบนอกนี้เท่านั้น แล้วก็มีเสาไฟฟ้าให้เรียบร้อย ไฟฟ้ามาครบ
นี่จะเป็น สามแปลง
โอเคค่ะ เรามาดู ค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง เราค่อยกลับมาดูอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าแปลงนี้เราจะเจรจากันได้ไหม เดี๋ยวรอคุยกับพี่เขาอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เซอร์เวย์พื้นที่เรียบร้อยแล้ว
ถ้า ถ้าได้
ที่แล้วเราเราก็ได้หลักฐานชิ้นยอดมาด้วยนะคะ ไปแอบเอาของเขามา ประมาณนี้ ตามสูตรนะคะ ภาพประมาณนี้ก็จะเจอขุมทรัพย์ในนี้ เดี๋ยวเรารอดูว่ามันจะเป็นขุมทรัพย์ให้กับเราได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราเย็นๆเดี๋ยวเราลองคุยกับเจ้าของที่เขาดูนะคะ แล้วเราพาไปดูวิวด้านนอกนะคะ แถบนี้ถนนมีทุกเส้นทุกสาย ถนนรอบไปหมดเหมือนใยแมงมุมไปหมดเลยค่ะแถวเนี้ย ถือว่าเหมาะมากๆนะคะ เดี๋ยว มาดูกันอีกทีค่ะ